เริ่มอาการบ่ดี ความที่หัวใจบ่เต้น คาดการณ์ความน่าจะเป็น คือเห็นเธอบ่แคร์บ่ได้มีอาการแทรกซ้อน เมื่อมีแค่รอยบาดแผล แค่เป็นอย่างแค่คือจั่งสิตาย โอ้ย สมองเบลอ เมื่อเธอเขาว่าเลิกกัน อาการโคม่ากะทันหัน เข้าขั้นหัวใจวายบ่โดนก็ตาย บ่นานก็คงสิ้นใจ สิ่งมีชีวิตต่อไปแบบใด คือขาดใจ ก็ไม่มีเธอ จักสิอยู่จั่งใด อ้าวเป็นแค่จั่งสิรอด สายใจแค่เฝ้ารอ คือว่าสิว่าพอกัน เจ้าสิไปกับเขา เขามีความฮักที่กัน ได้อยู่ร่วมกัน สมกันแน่บ่ สมองเบลอ เมื่อเธอเขาว่าเลิกกัน อาการโคม่ากะทันหัน เข้าขั้นหัวใจวายบ่โดนก็ตาย บ่นานก็คงสิ้นใจ สิ่งมีชีวิตต่อไปแบบใด คงขาดใจ คือบ่มีเธอ สมองเบลอ เมื่อเธอเขาว่าเลิกกัน อาการโคม่ากะทันหัน เข้าขั้นหัวใจวายบ่โดนก็ตาย บ่นานก็คงสิ้นใจ สิ่งมีชีวิตต่อไปแบบใด คงขาดใจ ถึงบ่มีเธอ